ดวงของชาว ราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์ได้จับทรัพย์ใหญ่นะครับมีเกณฑ์อาจได้จับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับการเงินเข้าดีนะครับนะรายได้เข้าดี ค้าขายดีมีลาภทรัพย์ใหญ่นะครับการเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดีมีลาภทรัพย์ใหญ่โชคลาภ การเงินมีเกณฑ์ได้แบบปัจจุบันทันด่วนนะครับนะฮะ ใครที่ คิดจะขายที่ขายบ้านขายรถมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับใครที่จะไปทำสินเชื่อซื้อที่ซื้อบ้านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ใครที่มีหนี้มีสินต่างๆนะครับทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์ที่อาจจะหมดหนี้ได้นะนะครับนะสุดยอดดวงโชคลาภการเงินนะครับชาวราศีพฤษภดวงแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภท่านอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาว ราศีพฤษภ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีพฤษภนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มา ไพ่ที่เด่น นะครับในเรื่องของโชคลาภการเงินวันนี้นะครับก็คือไพ่ เก้าเหรียญ นะครับ ไพ่เก้าเหรียญนะครับหมายถึงทรัพย์สินก้อนใหญ่นะครับบ้านรถนะครับการเงินก้อนใหญ่นะครับการเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านนะครับวันนี้ขึ้นมานะนะครับไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับหมายถึง ไม่ว่าชาวราศีพฤษภท่านใดนะครับที่ คิดหรือคาดหวังเรื่องของการเงินใดๆอยู่ ท่านมีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินที่ท่านคิดเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะครับนะ ก็เรียกได้ว่าดวงแบบนี้นะครับ ไม่ว่าท่านเนี่ยจะไปหยิบจับทำอาชีพอะไรถือว่า จะประสบความสำเร็จนะครับอาจได้จับเงินก้อนใหญ่ ตามที่ท่านคิดเอาไว้ได้นะครับนะฮะใครที่มีธุรกิจนะครับที่เป็นการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับถ้าคิดเอาไว้คาดหวังเอาไว้มีเกณฑ์ที่อาจจะประสบความสำเร็จนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่ๆได้เลยนะครับนะฮะ แล้วก็ในดวงเรื่องของโชคลาภการเงินในวันนี้นะครับ มีไพ่ที่น่าสนใจ ในขึ้นขึ้นในชุดไพ่นะครับหน้านี้ ก็จะเป็น ไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ การทำสินเชื่อนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการทำสินเชื่อกู้บ้านซื้อรถอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะครับมีไพ่ การเงินที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินธนาคารนะครับก็คือไพ่สองเหรียญ และไพ่ หกเหรียญนะครับนะฮะ ถ้าใครนะครับที่จะไปทำสินเชื่อนะครับซื้อบ้านซื้อรถมีเกณฑ์ที่จะผ่านนะนะครับการออกปากเรื่องการยืมเงินนะครับ มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้นะครับใครที่มีลูกหนี้ ทำนายว่า ท่าน จะมีคนเอาเงินมาคืนท่านนะครับนะ แล้วก็ ไพ่ที่ขึ้นในวันนี้นะครับหมายถึงทรัพย์ใหญ่ที่อาจจะมีการโอนเข้ามาเป็นชื่อท่านได้นะครับนั่นหมายถึง ถ้าชาวราศีพฤษภนะครับ กำลังผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่นะฮะ ก็ไม่แน่นะครับท่านอาจจะมีเงินก้อนใหญ่นะครับไปปิดบัญชีหนี้สินต่างๆเหล่านี้นะครับนะ การโอนที่โอนบ้านเป็นชื่อท่านก็อาจจะ สำเร็จได้นะครับนะฮะ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์มรดกโอนเป็นชื่อของชาวราศีพฤษภนะครับนะถ้าดวงขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงคนที่คิดจะขายด้วยนะครับขายที่ขายบ้านขายรถขายสมบัตินะครับนะถ้ามีไพ่แบบนี้ขึ้นทำนายว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะขายได้นะครับ ถ้าคนที่จะมาซื้อเนี่ย เขาจะไปทำสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ทำนายว่า คนที่จะมาซื้อทรัพย์สินจากท่านเนี่ยเขาก็จะไปกู้ผ่านนะครับนะฮะ รวมถึงคนที่เป็นนายหน้าด้วยนะครับอันนี้คือขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าการเงินที่ได้เป็นแบบนายหน้านะครับนะฮะได้เงินส่วนต่างส่วนแบ่งนะครับนะฮะ ก็ทำนายว่า จะประสบความสำเร็จกับการทำงานนายหน้าการเงินเข้ามาดีนะครับนะฮะ ถ้าไพ่แบบนี้นะครับทรัพย์สินก้อนใหญ่ถือว่าส่งผลดีเป็นอย่างมากนะสำหรับชาวราศี พฤษภนะครับ หรือถ้าใครนะครับที่ ลุ้นว่าแฟนหรือคนรักนะครับหรือญาติพี่น้องเนี่ยจะไปทำสินเชื่อจะผ่านหรือไม่อะไรแบบนี้ก็ทำนายว่าจะผ่านนะนะครับ คนที่ทำงานค้าขายเนี่ยถือว่าการเงินเข้าดีเลยนะนะครับทำนายว่าค้าขายดีนะครับนะฮะรายได้เข้าดีมีทรัพย์ลาภใหญ่นะนะครับ การเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดีนะครับมีลาภทรัพย์ใหญ่นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภที่ทำค้าขายแล้วก็ชาวราศีพฤษภที่ทำงานประจำนะครับตรงนี้ก็ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ข่าวดีเรื่องของการ ได้ขึ้นเงินเดือนนะครับนะได้โบนัสต่างๆครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ทับกลางตัวก็คือไพ่ เด็กถือไม้เท้า คือข่าวดี นะฮะวันนี้อาจารย์เปิดไพ่ถามไพ่ในเรื่องของการเงินและโชคลาภนั่นหมายถึงชาวราศีพฤษภนะครับท่านอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน โชคลาภการที่ท่านคิดเอาไว้นะครับมีการจะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะอย่างที่บอกครับถ้าไพ่แบบนี้นะครับเกิดขึ้นเนี่ยชาวราศีพฤษภนะครับจะเด่นเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับนะฮะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะนะครับนะถ้าเกิดว่าทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นเงินเดือนได้นะครับนะ มีไพ่ Justice เกิดขึ้นไพ่ Justice หมายถึง สัญญา อ่า ถ้าใครที่จะไปทำสัญญาเรื่องของธุรกิจนะครับทำนายว่า จะประสบความสำเร็จนะครับการเงินเข้าดีนะนะครับนะการค้าการขายใดๆที่ต้องไปทำสัญญาทำนายว่า คู่สัญญาของท่านเนี่ยก็จะทำสัญญาได้แบบได้โดยง่ายนะครับนะ แล้วก็คนที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งวิศวกรสถาปัตย์ต่างๆนะครับอันนี้ประสบความสำเร็จดีการเงินเข้าดีนะครับงานด้านรับเหมาการเงินเข้าดีงานด้านแม่บ้านนะครับนะงานด้านบัญชีนะครับการเงินเข้าดีงานด้านการออกแบบต่างๆนะนะครับงานออกแบบทุกประเภทนะครับนะแบบนี้ถือว่าการเงินเข้าดีนะนะครับ จริงๆไพ่แบบนี้นะครับไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรเนี่ยก็ถือว่า ก็ได้ทรัพย์การเงินดีนะเพราะว่าไพ่พื้นหลังนะครับเป็นไพ่เก้าเหรียญ อ่าเรียกว่าการเงินก้อนใหญ่นะครับนะค้าขายดีนะทำอาชีพที่เป็นรับจ้างก็การเงินดีนะครับงานประจำก็การเงินดีข้าราชการนี่ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเป็นไพ่ justice นะครับก็หมายถึง ข้าราชการได้ด้วยเหมือนกันนะครับ นักการเมืองท้องถิ่นก็ได้หรือว่างานราชการนะครับเป็นราชการพลเรือนอะไรแบบนี้ก็คือถือว่า ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ มาดูไพ่ใบต่อไปนะครับที่เด่นนะ ก็คือไพ่ The Fool นะครับไพ่ The Fool นะครับหมายถึงความบังเอิญ นะครับนะไม่คิดว่าจะได้กลับได้นะครับนะฮะ ได้แบบด้วยความบังเอิญได้แบบฟลุกๆนะครับวันนี้นะครับไพ่พื้นหลักเป็นเรื่องการเงินนะครับแล้วก็มีไพ่ The Fool ขึ้นอ่า นะครับ อ่าแล้วหมายถึงท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่แบบ ฟลุกๆมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่แบบปัจจุบันทันด่วนนะครับนะฮะ มีเกณฑ์ได้จับทรัพย์ใหญ่นะครับอาจได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านแบบไม่ทันตั้งตัวแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับมีเกณฑ์เขาเรียกว่ามีดวงที่อาจจะได้เป็นเศรษฐีแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวได้นะครับนะดูแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภนะครับ ไม่แน่ท่านอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะเพราะว่าดวง มีความบังเอิญขึ้นนะครับมีไพ่ความบังเอิญขึ้นมีไพ่การเงินก้อนใหญ่ขึ้นนะครับมีไพ่การเรียกว่าอะไรการปลดหนี้การปิดบัญชีหนี้สินอ่าเนี่ยนะฮะ อะไรที่เป็นทรัพย์สินที่ท่านผ่อนอยู่อาจจะ ท่านอาจจะมีเงินไปปิดบัญชีแล้วก็โอนมาเป็นชื่อท่านได้เลยนะแบบนี้ นะครับดวงสุดยอดเหมือนกันนะครับ ไพ่เดอะฟูลนะครับ ก็หมายถึงคนที่ทำงานด้านการบันเทิงนะ นะครับงานด้านการแสดงนะครับงานด้านที่ให้ความสุขกับผู้คนนะครับนะฮะ งานด้านที่เกี่ยวกับสถานบันเทิงต่างๆนะครับงานด้านการท่องเที่ยวนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวกลางวันการท่องเที่ยวกลางคืนนะครับเสริมหมดนะงานด้านการดนตรีนะครับนะฮะ งานด้านการนำเที่ยวนะ อันนี้ถือว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับงานด้านที่ท่านเนี่ยเขาเรียกว่าลองทำลองผิดลองถูกลองทำนะนะครับนะพอท่านไปทำเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ใครที่ทำงานประจำและอยากจะมีอาชีพเสริมนะครับนะฮะ ถ้าท่านมีอะไรในหัวเนี่ยมีไอเดียในเรื่องของงานการเงินในหัวเนี่ยธุรกิจในหัวเนี่ยลองไปทำดูอันนี้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับประเภทแบบ ประสบความสำเร็จแบบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบปัจจุบันทันด่วนได้เลยนะเออเรียกว่าประสบความสำเร็จไวนะครับถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะ แล้วก็ งานด้านต่างประเทศอันนี้ก็คือถือว่าดีอ่าถือว่าดีนะครับถือว่าใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ไพ่เดอะฟูลนะครับหมายถึงความสำเร็จที่ไม่คาดฝัน นะครับฮะ ความสำเร็จที่ ที่แบบว่าได้มากเกินกว่าที่คิดอ่าอันนี้คือไพ่เดอะฟูลนะครับนะไพ่เดอะฟูลนี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับนะอืม น่าสนใจวันนี้ดวงของชาวราศีพฤษภนะครับนะเรียกว่าการเงินโชคลาภดีมาเต็มๆเลยนะนะครับนะ นะ มาดูกันที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ก็คือไพ่ หกไม้เท้า ไพ่หกไม้เท้านะครับหมายถึงสิ่งที่ลุ้นรอคอยเอาไว้ จะประสบความสำเร็จนี่คำทำนายของไพ่นะนะครับนะความหมายของไพ่สิ่งที่ลุ้นรอคอยนะครับไม่ว่าท่านจะคาดหวังอะไรอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการขายนะครับนะเรื่องของลูกค้าเรื่องของการทำสัญญา หรือว่า เรื่องโชคลาภก็ทำนายว่าสิ่งท่านลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับแบบนี้ถือว่าท่านจะประสบความสำเร็จสมหวัง ในสิ่งที่ท่านรอคอยเอาไว้และที่สำคัญนะครับ ไพ่หกดาบอ่าขออภัยไพ่หกไม้เท้านะครับหมายถึง สิ่งที่ลุ้นรอคอยมาเนิ่นนานแล้วอ่า สิ่งที่ลุ้นรอคอยมาเนิ่นนานแล้วท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังสักทีอ่านี่คือความหมายของไพ่นะนะครับ อันนี้ถือว่าไพ่เนี่ยวันนี้เนี่ย เป็นไพ่ที่เรียกว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภปาฏิหาริย์สมหวังนะครับการเงินเข้าดีมีลาภทรัพย์ใหญ่มีโชคลาภแบบปัจจุบันทันด่วนมีโชคลาภแบบกระทันหันมีได้มีการได้โชคลาภแบบฟลุกฟลุกนะครับแบบบังเอิญนะไม่คิดว่าจะได้ได้เกินความคาดหมายนะวันนี้ไพ่ดีมากๆเลยนะครับวันนี้เกิดวันนี้เปิดไพ่ขึ้นมานะนะครับนะฮะ ไพ่ที่ดีใบต่อไปก็คือไพ่ หกถ้วย ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโต มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีนะอันนี้นะครับงานเก่าๆที่คิดเอาไว้ค้างเอาไว้กลับมาทำใหม่นะครับมาสานต่อประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายนะครับนะงานที่เกี่ยวกับเครื่องหอมดอกไม้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับนะแต่แบบนี้นะครับหมายถึงอะไรที่มันแบบว่าทำอะไรที่ค้างคาเอาไว้แล้วมาทำต่อเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะครับนะ อืมแล้วก็อาจจะมีโชคลาภแบบเก่าๆอ่าใครที่มีอะไรในใจเลขในใจใน ใครที่มีอะไรในใจเลขในใจเก่าๆก็ลงทุนได้นะครับวันนี้นะนะครับอ่าอาจจะมีโชคลาภในเรื่องของเลขเก่าๆได้เอออาจจะมีโชคลาภในสิ่งเก่าๆได้อ่ะนะครับวันนี้ วันนี้ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะครับเด่นดีในเรื่องการเงินแบบฟลุกๆนะอันนี้คือคีย์สำคัญของไพ่นะครับการเงินก้อนใหญ่ ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับอ่ะ การทำสินเชื่อทำนายว่าผ่านนะครับใครที่ขายที่ขายบ้านนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะนะครับนะการเงินนี่ถือว่าเข้าดีมี ลาภทรัพย์ใหญ่เลยนะครับขายที่ขายบ้านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะอันนี้ เรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ ข้อเสียในเรื่องการเงินวันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มาเนี่ยจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ ข้อเสียอ่ะข้อเสีย ที่ส่งผลไม่ดีก็คือไพ่ใบนี้ ไพ่เก้าไม้เท้าไพ่เก้าไม้เท้านี่หมายถึง ความกลัว ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าทำคิดแล้วไม่ทำ นั่นแปลว่า ชาวราศีพฤษภนะครับถ้าท่านมีไอเดียในเรื่องของการเงินนะครับนะฮะท่านควรที่จะทำนะ นะครับนะ ควรที่จะทำนะครับอย่าปล่อยเวลาให้มันเลยไปหรือว่าท่านใดที่คิดจะพูดเรื่องของการเงินก็ควรที่จะรีบพูดนะครับนะฮะรีบบอกนะครับใครที่คิดจะขายอะไรก็ตามนะครับก็รีบดำเนินการนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ไม่เกิดผลไม่ประสบความสำเร็จนะนะครับอันนี้คือไพ่แห่งความกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ไพ่ดีนะครับนะมั่นใจทำการเงินก็จะดีนะครับอันนี้นะอันนี้คำทำนายของไพ่นะครับ ไพ่เสียใบต่อไป ก็คือไพ่ ควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วยนะครับความหมายคือทำใจ ยังไงอย่างนั้นนะครับนะฮะ เป็นการแบบ ยอมเขาอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีไพ่ สองเหรียญเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าอาจจะมีคนมายืมท่านแล้วก็ขออภัยอาจจะมีคนมายืมเงินท่านแล้วก็ท่านก็ ปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธไม่ออกจะเป็นญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ท่านก็เกรงใจนะครับไพ่ ราชินีถือถ้วยคือไพ่ของคนที่เกรงใจ นะนะครับอันนี้เป็นไพ่ของคนดีนะอืมนะครับนั่นก็เกรงใจไปทั่วเลยแบบนี้ใครมายืมเงินก็ ใจอ่อนนะครับเกรงใจให้ไปอะไรแบบนี้นะครับถึงแม้บางทีเนี่ยไม่อยากให้แต่ก็จำเป็นต้องให้ตรงนี้ดูให้ดีนะครับก็พยายามใจแข็งหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าดวงเรื่องของเงินทองนะครับแล้วก็หายากอยู่เนาะนะครับนะฮะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์ได้จับทรัพย์ใหญ่นะครับมีเกณฑ์อาจได้จับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับการเงินเข้าดีนะครับนะรายได้เข้าดี ค้าขายดีมีลาภทรัพย์ใหญ่นะครับการเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดีมีลาภทรัพย์ใหญ่โชคลาภ การเงินมีเกณฑ์ได้แบบปัจจุบันทันด่วนนะครับนะฮะ ใครที่ คิดจะขายที่ขายบ้านขายรถมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับใครที่จะไปทำสินเชื่อซื้อที่ซื้อบ้านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ใครที่มีหนี้มีสินต่างๆนะครับทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์ที่อาจจะหมดหนี้ได้นะนะครับนะ ใครที่รอโอนที่โอนบ้านโอนทรัพย์สินมีเกณฑ์ที่จะได้โอนเป็นชื่อท่านนะครับหรือว่าใครที่จะโอน ให้กับใครนะครับนะหรือว่าจะมีใครซื้อที่ซื้อบ้านจากท่านและท่านรอโอนให้ใครก็มีเกณฑ์ที่จะได้โอนนะครับนะฮะ การออกการออกปากเรื่องการเงินนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการหยิบยืมประสบความสำเร็จนะครับใครที่มีลูกหนี้นะครับทำนายว่า ลูกหนี้ของท่านนะครับก็ มีเกณฑ์ที่จะนำเรื่องของการเงินมาคืนท่านนะนะครับนะฮะงานด้านต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ งานด้านการต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับงานด้านการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับนะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศนะครับที่คิดจะทำวีซ่าอยู่ตอนนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จวีซ่าผ่านนะครับงานด้านการท่องเที่ยวที่พักนะครับงานด้านการแสดงนะครับงานด้านดนตรีนะครับนะฮะการร้องเพลงนะครับ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับท่านอาจจะได้ข่าวดีเรื่องของการเงินอาจได้เงินเดือนขึ้นนะครับหรือว่าท่านอาจจะ ได้ต่อสัญญาใหม่นะครับนะการเงินเข้าดีนะครับนะใครที่มองหางานใหม่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับนะ งานด้านวิศวกรรมการก่อสร้างนะครับงานด้านบัญชีงานด้านแม่บ้านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับการเงินเข้าดีนะครับนะการเงินที่ลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับนะสุดยอดดวงโชคลาภการเงินนะครับชาวราศีพฤษภนะครับทำนายว่า ชาวราศีพฤษภนะครับมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่การเงินเข้าดีลาภทรัพย์มีมากนะครับนะอาจได้จับโชคใหญ่หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับดวงแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภท่านอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับ แล้วก็ชาวราศีพฤษภท่านใดนะครับที่คิดที่จะไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีพฤษภนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่ลักษมี ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีพฤษภนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดี มีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่กับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ